เอาแก้มแม่ข้าจุบซะดีๆ
พี่ขวัญ พี่มาได้อย่างไร เดี๋ยวพ่อข้าก็มาเห็นดอก
คนอุตส่าห์มาช่วยลงแขกเกี่ยวข้าว ดันไล่เสมือนหมูเหมือนหมาแหละ
งั้นก็แล้วแต่พี่เถอะจ้ะฉันไม่เคยห้ามพี่ได้สักครั้งเลยนี่ ข้าขอสาบานว่าข้าจะรัก จะรอ แต่พี่ขวัญเพียงชายเดียวเท่านั้น
อีเลี่ยม
มึงมาทำอะไรกับขันศาลเจ้าพ่อ
ฉันยอมรับผิดทุกอย่าง แต่ลุงกำนันอย่าทุบตีอีเลียมมันเลย
พี่ขวัญ
น้ำหน้าอย่างพวกมึงอ่ะ มันมารบกันชัดๆจับมัน มา มึงด่าหน้าเข้ามาเลย แล้วมึงจงจำไว้ว่า กู ไอ้ขวัญ ไม่เคยให้ใครมาลบหลู่ฟันหัวได้ง่ายๆ ชีวิตมันต้องแลกชีวิต ไม่มึงก็กูให้มันตายไปข้างหนึ่ง
พ่อ พ่อจะพาฉันไปไหนอะ
เงียบไปเหลี่ยม
ไปไป
จะพาไปขนมที่บางกอก
ฉันไม่ไปพ่อ
เร็วเร็วดิ
สวัสดีจ้ะแม่สาย ฉันเอาเด็กมาฝาก จะให้มันมาช่วยขัดหนี้ซะหน่อย
ไอ้เรือง มันขายไอ้เลียมไปเท่าไหร่
500จะพ่อ
มึงแดกเข้าไป มึงแดกเข้าไป อยากแดกมากใช่ไหมไอ้สัตว์ฟังกูไว้นะไอ้ขวัญ3 ปีนี้น่ะ ไม่นานเกินรอหรอก
อกพี่กลัดน้อง พี่มองดังคลองแสนแสบ เจ็บจำดังนางยอกแหลก
เลียม เลียมเอ้ย พี่คอยเจ้ามา3 ปีแล้ว
แล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะจ๊ะในขวัญ
เจ้าจากพี่มา เจ้าลืมทุ่งนาฟ้ากว้าง เจ้าลืมฟ้าคลองสองฝั่งฝั่ง ลืมทั้งทุ่งทอง จวบจนบัดนี้ มิเห็นมีน้ำเจิงนอง ชื่อว่าแสนแสบคลอง เหมือนคนมองต้องแสบแสน